สวัสดีครับนักเรียนเรากลับมาพบกับวิชาภาษาไทยนะครับการบ้านของเมื่อวานนะครับข้อที่เจ็ดนะครับให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำแท้นะครับ ให้ตรงกับ ตรงข้ามนะครับมีความหมายตรงข้ามนะครับกอไก่ขอไข่คอควายต่อเต่าปอปลาพอพานผอผึ้งนะครับหมวดพยัญชนะชุดนี้จะนำหน้ารอเรือลอลิงและวอแหวนได้นะครับเมื่อนักเรียนสร้างคำนะครับจะต้องมีหมวดพยัญชนะชุดที่หนึ่งนำหน้าชุดที่สองรอเรือลอลิงวอแหวนได้นะครับอ่าดูความหมายอันแรกนะครับเส้นมันฉีนะครับความหมายของฉีตรงข้ามกับคำว่าตรงนะครับเส้นตรงเห็นไหมครับตอรอเนี่ยมีตอแล้วมีรอนะครับอ่าต่อมานะครับผิวมันเรียบเห็นไหมครับผิวมันเรียบตรงข้ามกับผิวมันขรุขระนะครับใช้ขอกับรอนะครับต่อมาซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับอ่าซ้าย ตรงข้ามก็คือ ขวานะครับคำว่าขวาก็ขอ วออาขวาปกตินะครับต่อมาครับคำว่าหงายนะครับหงายตรงข้ามกับคำว่าคว่ำนะครับคอวอ อำ ความไม้เอกคว่ำนะครับสระอำนะครับต่อมาแคบครับแคบตรงข้ามกับมัน กว้างนะครับกว้างกวอางอกวางไม้โทกว้างต่อมาครับเหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยม ตรงข้ามกับ กลมนะครับ กอ่ะเอาใหม่ครับ ก ลอโอม กลมนะครับต่อมาครับสะอาดนะครับสะอาดตรงข้ามกับสกปรกและกล้าหาญนะครับความหมายตรงข้ามคือกลัวนะครับกลอโอกลัวนะครับ อ่ะลองอ่านอีกครั้งนะครับให้นักเรียนเติมคำควบกล้ำแท้นะครับแต่ต้องมีความหมายตรงข้ามกันนะครับข้อหนึ่งครับเฉตรงข้ามกับคำว่าตรงเรียบตรงข้ามกับขรุขระนะครับซ้ายตรงข้ามกับขวา หงายตรงข้ามกับคว่ำนะครับแคบตรงข้ามกับกว้างเหลี่ยมตรงข้ามกับกลมสะอาดตรงข้ามกับสกปรกนะครับและกล้าหาญตรงข้ามกับกลัวนะครับตรงขรุขระขวาคว่ำกว้างกลมสกปรกและกลัวนะครับต่อมาข้อที่แปดนะครับ อ่าข้อที่แปดนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับเติมคำควบกล้ำไม่แท้นะครับควบกล้ำไม่แท้มีจอจานสอสลาซอโซ่สอเสือนะครับหมวดนี้นำหน้ารอเรือนะครับหรือทอทหารรอเรือออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นะครับคำที่นักเรียนจะเอามาเติมต้องเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะครับในข้อที่แปดนะครับข้อแรกอ่านว่าสร้อยคอนะครับข้อที่สองกอ สร้างนะครับ ก่อสร้างนะครับ สรอนะครับ แล้วก็ไม้โท สรอางอสางไม้โทสร้างนะครับ ต่อมาจริงจังนะครับ จรออีงอจริง แล้วก็จังนะครับ ต่อมาครับ ส่งอะไร ส่งเสริมนะครับ สรอเออมอเสริมนะครับ โศกครับ โศกเศร้านะครับ สรอเอาเสาไม้โทเศร้านะครับ ต่อมาครับ สระผมนะครับ สระผม ต่อมาสวดทรงนะครับ ต่อมาครับ สงน้ำนะครับ สรงน้ำพระนะครับ ในวันสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาหาดทรายนะครับ หาดทราย ต่อมาครับ ทรุดโทรมนะครับ และต่อมาครับ ทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สิน ต่อมาครับ รับทราบ เอาอ่านอีกหนึ่งรอบครับ สร้อยคอ ก่อสร้าง จริงจัง ส่งเสริม โศกเศร้า สระผม สวดทรง สรงน้ำ หาดทราย ทรุดโทรม ทรัพย์สิน รับทราบนะครับ แล้วอย่าลืมทำไมครับ ระบายสีด้วยนะครับ ระบายสีให้สวยงามนะครับ อ่า มีคะแนนจิตพิสัยพิเศษให้นะครับ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะครับ อ่า ต่อมานะครับ แถวที่สอง แอปเปิล นะครับ ระบายกรอบอย่างเดียวก็ได้ครับนักเรียน เพราะถ้านักเรียนระบายทับ มันอาจจะไม่เห็นข้อความข้างในก็ได้นะครับ โอเคนะ เมื่อนักเรียนอ่านเขียนแล้วก็ระบายสี เพราะสีช่วยในการจดจำนะครับ อ่านอีกรอบนะครับ ข้อแปดครับ ควบกล้ำไม่แท้นะครับ คำแรก สร้อยคอ ก่อสร้าง จริงจัง ส่งเสริม โศกเศร้า สระผม สวดทรง สรงน้ำ หาดทราย ทรุดโทรม ทรัพย์สิน รับทราบนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้านของวันนี้กันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ นักเรียน ยี่สิบเก้า กันยายน หกสี่ นะครับ กันบ้านมีข้อเดียวข้อที่เก้านะครับ ก่อนที่จะไปเติมคำกันนะครับ เราไปดูวิดีโอกันนะครับ ว่าวิดีโอวันนี้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับ
คำควบกล้ำไม่แท้ ได้แก่ คำหรือพยางค์ที่มีพยัญชนะรอเรือควบกับพยัญชนะตัวหน้า ผสมสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านไม่ออกเสียงรอเรือ ออกเสียงเฉพาะตัวหน้า หรือมิฉะนั้นก็ออกเสียงเป็นเสียงอื่นนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าได้แก่ พยัญชนะตัวจอจาน สอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบกล้ำกับรอเรือนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่า จริง คำว่าเศร้า คำว่าไซ คำว่าสง เด็กๆคะ คำเหล่านี้เราออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า โดยที่ไม่ต้องออกเสียงรอเรือควบกล้ำนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ชนิดที่สองคือ คำควบกล้ำไม่แท้ ทอทหารควบกล้ำกับรอเรือแล้วออกเสียงกลายเป็นซอโซ่นะคะ คำเหล่านั้นได้แก่ คำว่า ทรง คำว่าทราบ คำว่าซาม คำว่าทราย คำว่าแทรก คำว่าสุด คำว่าโสม คำว่ามัดซีค่ะ คำว่าอินทรี นนทรี และพุทราค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ แต่เด็กๆ ต้องจำไว้เสมอนะคะว่า หากเป็นคำที่มีทอทหารควบกล้ำกับรอเรือ แต่ไม่อ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ ให้ถือว่าคำนั้นเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่านิทราค่ะ เด็กๆ สังเกตไหมคะว่า คำว่านิทรา มีทอทหารควบกล้ำกับรอเรือ แต่เรายังคงอ่านออกเสียงว่านิทรา ไม่ใช่นิสานะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นคำว่านิทราเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้ ทอทหารควบกล้ำรอเรือออกเสียงซอโซ่ เราสามารถท่องจำจากบทร้อยกองนี้ได้นะคะเด็กๆ สวดทรง ซาบซามทราย สุดโทมหมาย นกอินทรี มัดซี อินทรีมี เสิร์ดนนทรี พุทธาเภา สวงไซ ซับแทรกวัด โสมนัส ฉะเชิงเทรา ตัวทอรอ เหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่อง และฝึกอ่านสะกดคำทอรอที่อยู่ในบทร้อยกองนี้ด้วยนะคะ
โอเคครับ กลับมาที่การบ้านของเรานะครับนักเรียน เขาบอกว่านะครับ ข้อ เก้า นะครับ ให้นักเรียนน่ะนำคำควบกล้ำไม่แท้นะครับ อ่า คำควบกล้ำไม่แท้นะครับ เมื่อกี้ที่เราดูวิดีโอไปนะครับ ต่อไปนี้นะครับ ควบกล้ำไม่แท้ต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างนะครับ อ่ะ เราต้องอ่านพร้อมกันนะครับ มีคำว่า ไซ ทราบ ทรัพย์ ทรุดโทรม จริง สง สร้าง เสริม สร้อย เศร้า อีกรอบนะครับ ไซ ทราบ ทรัพย์ ทรุดโทรม จริง สง สร้าง เสริม สร้อย เศร้า อ่ะ เรามาดูดอกไม้กันนะครับ ให้เอาคำในข้างล่างเนี่ยค่ะ ข้างบนตรงในกรอบ สิบ คำเมื่อกี้ ไปเติมในดอกไม้ทั้งหมด เก้า ดอกกับอีกหนึ่งกระถางนะคะ มีกระถางข้างล่างด้วยนะครับ อ่ะ ครูอาร์มจะเติมข้างล่างให้หนึ่งคำนะครับ อ้าว อ่านพร้อมกันนะครับ นักเรียนนะครับ คำว่านักเรียน จุดๆๆ หมายว่าคำควบกล้ำไม่แท้เป็นอย่างไร อ่า ไซ นักเรียนไซได้ไหม นักเรียนทราบ ใช่ครับ ข้อนี้ต้องเติมคำว่า ทราบนะครับ ซรอาบทราบ ฉะนั้นใช้คำนี้แล้วตัดทิ้งนะครับ แล้วก็เอาคำอื่นมาเติมต่อนะครับ ทุกคำจะไม่ใช้ซ้ำกันนะครับ อ่า ลองอ่านประโยคใหม่นะครับ นักเรียนทราบไหมว่าคำควบกล้ำไม่แท้เป็นอย่างไรนะครับ คำควบกล้ำไม่แท้เป็นอย่างไรครับ อืม เสร็จแล้วก็ลองระบายสีนะครับ อืม นะครับ ระบายสี โอเค ต่อมานะครับ ให้นักเรียนอ่านทีละข้อนะครับ ชาวไทยไปจุดๆๆน้ำพระในวันสงกรานต์ อ่า ชาวไทยไปทำอะไร การจุดๆๆงานทุกอย่างต้องมีการวางแผนงาน อีกรอบนะครับ การจุดๆๆงานทุกอย่างต้องมีการวางแผนงาน ต่อมาครับ ต้นจุดๆๆเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ต้นจุดๆๆเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง คนซื่อสัตย์มักพูดความจุดๆๆ คนซื่อสัตย์มักพูดความจุดๆๆ คุณครูส่งจุดๆๆให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน อีกรอบนะครับ คุณครูส่งจุดๆๆให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน คุณแม่สวมจุดๆๆไข่มุก สีขาว คุณแม่สวมจุดๆๆไข่มุก สีขาว มัดซีจุดๆๆใจที่สุนัขหาย มัดซีคือชื่อของคนนะครับ อ่า มัดซีคือคน อ่า มาซีคือคนนะครับ เนี่ย เด็กหญิงมัสซีเนี่ย จุดๆๆใจที่สุนัขหาย คุณย่านอนหลับไม่ ขอโทษครับ คุณย่านอนไม่หลับทำให้ร่างกายจุดๆๆ คุณย่านอนไม่หลับทำให้ร่างกายจุดๆๆ การฝากเงินที่ธนาคารเป็นการออมจุดๆๆ อย่างหนึ่ง อีกครั้งนะครับ การฝากเงินที่ธนาคารเป็นการออมจุดๆๆ อย่างหนึ่ง อ่า เหลืออีกเก้าคำ ใส่ สง ซับ สร้าง เสริม ทรุดโทรม สร้อย จริง เศร้า เอาไปใส่ในดอกไม้ทั้งเก้าดอกนี้นะครับ ให้เป็นความหมายที่สมบูรณ์ คำไหนใช้แล้วขีดค่า เช่น นักเรียนทราบไหมว่าคำควบกล้ำไม่แท้เป็นอย่างไร คำว่าทราบใช้แล้วขีดค่านะครับ โอเค วันนี้การบ้านนะครับ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ให้นักเรียนนำคำควบกล้ำไม่แท้นะครับ ที่เราอ่านจะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ทั้งหมดเลย ไส้ ทราบ ซับ ทรุดโทรม จริง สง สร้าง เสริม สร้อย เศร้า เอาไปเติมในกระถางและดอกไม้ให้สมบูรณ์นะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ